เตรียมเปิดตัว Xiaomi Mi 11 Ultra ที่ไทย วันที่ 5 พฤษภาคมนี้ เตรียมเปิดตัว Xiaomi Mi 11 Ultra ที่ไทย วันที่ 5 พฤษภาคมนี้ ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทาง Xiaomi ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 11 Ultra แบบ global ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดทาง Xiaomi ประเทศไทย ก็ได้ออกมาประกาศว่าจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้ที่ไทยในวันที่ 5 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ โดยมีข้อมูลในหน้าเพจ Facebook Xiaomi Thailand ได้โพสต์ข้อความว่าพบกับ Xiaomi Mi 11 Ultra 5G พร้อมกันวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 เวลา 19 นาฬิกาครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 11 Ultra มีจุดเด่นด้านกล้อง โดยมีกล้องหลังตัวหลักที่ใช้เซ็นเซอร์ Samsung GN2 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์1ส่วน 1.12 นิ้ว ขนาดพิกเซล 1.4 ไมครอน และมี 8 ชิ้นเลนส์ครับ รูรับแสง f 2.0 ทำงานร่วมกับกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์ IMX 586 ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลอีก 2 ตัว โดยที่ตัวหนึ่งเป็นกล้อง wide มุมมองรับภาพ 128 องศา และกล้อง telephoto ที่ทำ optical zoom ได้ถึง 5 เท่า และ digital zoom ได้ถึง 120 เท่าเลยครับ นอกจากกล้องหลังแล้วยังมีจอขนาดเล็ก เพื่อเป็นออปชันในการใช้ถ่ายภาพเซลฟี่ได้ด้วยกล้องหลังครับ ให้แรมมาแบบ LPDDR4 สูงสุด 16 กิก และรอมเป็นแบบ UFS 3.1 สูงสุด 256 กิก มีหน้าจอแสดงผลแบบ E4 AMOLED ขนาด 6.81 นิ้ว ความละเอียด Quad HD Plus พร้อมค่า refresh rate 120 Hz รองรับ Dolby Vision ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus มีลำโพงจาก Harman Kardon กันน้ำมาตรฐาน IP68 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว ทั้งแบบมีสายและไร้สาย 67 วัตต์อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ